แต่ตอนนี้เราออกจากตระกูลฉินไปแล้ว จะหาวิชาขั้นสูงใหม่ๆได้ก็ต้องเข้าร่วมสำนักฝึกวิชากลุ่มเหล่านี้ อืม รอแป๊บหนึ่งสิ ไม่รู้เราจะเข้าร่วมสำนักไหนดีนะ
ในโลกแห่งเวทมนต์แห่งเนี้ย ประเทศจิงกัวเป็นเพียงประเทศเล็กๆ ประเทศหนึ่ง และเมืองลั่วหยุนก็เป็นเพียงเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศจิงกัวก็เท่านั้นเอง สำนักต่างๆที่ตั้งอยู่ในเมืองลั่วหยุน ก็ล้วนเป็นสำนักระดับต่ำที่เปิดสอนระดับพื้นฐาน คาดว่าคงจะมีวิชาขั้นสูงสอนอยู่น้อยมากเลยละโฮส เมื่อเทียบกันแล้ว เพียงแค่ประมุขของสำนัก ขององค์ชายแห่งความมืดขยับนิ้ว หรือแค่คิดอะไรขึ้นมาสักอย่างในหัวนั้น เขียนลงบนกระดาษทดสักแผ่น ก็อาจจะมีวิชาที่เหนือกว่าวิชาสำคัญ ประจำสำนักของพวกเขาทั้งหมดเสียอีก ถ้าหาก โฮสได้ไปฝึกกับเขา ก็คงจะดีไม่น้อยเลยละโฮส
ข้าก็บอกไปแล้วไงว่าในโลกแห่งเนี้ยข้าต้องพึ่งตัวเองนะ ถึงแม้ว่าสำนักพวกนี้จะดูธรรมดา แต่ถ้าฉันเข้าไปได้ ฉันก็จะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น และในที่สุดก็จะเอาชนะไอ้หมอนั่นนี่ได้เลย สำนักดาบคลั่ง สำนักนกกระเรียนศักดิ์สิทธิ์ สำนักภูเขาสิงโต สำนักรุ้งกินน้ำบิน ทำไมไม่เห็นสำนักที่ลู่เทียนอยู่เข้าร่วมอยู่เลยล่ะ ขอโทษนะ เจ้าอยากจะเข้าร่วมสำนักหลีหยางเหรอ สำนักหลีหยางน่ะเหรอ เป็นสำนักฝึกวิชาที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับแรกของประเทศ แต่ที่เมืองลั่วอยู่นั้น สำนักหลีหยาง ไม่ เข้ารับการทดสอบแบบระดับต่ำแบบนี้หรอก และพวกเขาก็จะไม่เปิดเผยการรับสมัครนักเรียนใหม่แบบนี้ แบบสำนักอื่นๆที่ทำกัน ปีนี้เนี่ยสำนักหลีหยางเนี่ยรับเฉพาะลูกชายคนโตของตระกูลลู่เข้าเป็นศิษย์เท่านั้นแหละ สรุปง่ายๆก็คือ สำนักหลีหยางเลือกคนเข้าเรียนแบบเฉพาะเจาะจง ไม่ได้เปิดรับใครก็ได้เหมือนสำนักอื่นๆนะ
ฟู่ชิงหยาง
พี่ชาย ดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้เรื่องสำนักต่างๆมากมายเลย แนะนำห้านิกายบนเวทีตรงนั้นให้ฟังหน่อยได้หรือเปล่า ได้เลย ข้าจดบันทึกไว้หมดแล้วเลย ในห้าสำนักนี้สำนักที่แข็งแกร่งที่สุดคือสำนักนกกระเรียน สำนักนกกระเรียนนั้นเชี่ยวชาญเรื่องวิชาลม วิชาลมนั้นโดดเด่นในเรื่องความเร็วและการโจมตีเป็นพิเศษเลยแหละ
ครอบครัวที่นายน้อยอยู่นั้น ก็คือครอบครัวที่ฝึกฝนวิชาลม ดูเหมือนคนในตระกูลฉินจะต้องแก้แค้นให้สำนักนกกระเรียนแน่
แล้วก็มีสำนักกระบี่ สำนักกระบี่นั้นศึกษาเรื่องวิชากระบี่ วิชากระบี่เน้นพลังที่ตรงพลังและโจมตีรุนแรง
วิชาพลังกายภายใน เหมาะกับผู้ชายไม่เหมาะกับผู้หญิงอย่างฉัน
แล้วก็มีสำนักเยี่ยวเหล็ก สำนักเยี่ยวเหล็กศึกษาเรื่องวิชาโลหะ ทั้งการโจมตีและการป้องกันค่อนข้างจะสมดุลเลยแหละ
สำนักนี้ไม่เลว
เก็บไปพิจารณาดูก่อน แล้วก็มีสำนักปู่ซานจงด้วยนะ ปู่ซานจงเนี่ยนะศึกษาเกี่ยวกับวิชาเกี่ยวกับธาตุดินเน้นไปทางฝึกฝนเพื่อเพิ่มพูนพลังป้องกันและพละกำลัง
โอ้ยสำนักนี้ดูใหญ่เกินไปอะไม่เหมาะกับผู้หญิงอย่างฉัน
สุดท้ายคือฉันอยากจะเข้าร่วมลัทธิอิมะตก ลัทธิอิมะตกในวิชัยสายน้ำนะกลั่นให้น้ำเป็นน้ำแข็งเพื่อโจมตี แต่ว่าลัทธินี้ยากที่จะประเมิน น่าจะเป็นหนึ่งในลัทธิที่มีพลังอ่อนที่สุดในบรรดาลัทธิต่างๆและ
สำนักลั่วเซียวเวียน อ่อนแอที่สุดเหรอ สำนักอิมะเมื่อกี้น่ะ ถ้าอย่างนั้นทำไมพี่ชายถึงอยากจะเข้ามาอยู่สำนักลั่วเซียนล่ะ
เพราะว่าสำนักลั่วเฟียนนะ มีวิชาขั้นสูงมากมายยังไงล่ะ แต่แต่ว่าในสำนักนี้เทคนิคการเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำแข็งและการใช้พลังน้ำแข็งทำร้ายผู้อื่นนั้นมีความซับซ้อนมากเกินไป ผู้คนจำนวนมากเข้ามาฝึกฝนแต่สุดท้ายก็เรียนรู้ไม่ได้ ทำให้ในช่วงเวลาที่กำลังจะมีการแข่งขันศึกชิงตำแหน่งนั้น นักเรียนใหม่ของสำนักมักจะถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่ง่ายที่สุดในการเอาชนะยังไงล่ะ แม้ว่าจะยากมากแต่ฉันก็ชอบการศึกษาเน้นค้นคว้าวิชากังฟูขั้นสูงแบบนี้นี่นะ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันถึงอยากจะเข้าร่วมสำนักลั่วเฟียนยังไงเล่า
สำนักลั่วเฟียเหรอ สำนักลั่วเฟียนที่มีวิชากังฟูระดับสูงเนี่ยนะ
ข้าผู้นี้เป็นเจ้าเมืองของเมืองแห่งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปการลงทะเบียนนักเรียนใหม่จะเริ่มต้นขึ้น วิธีการลงทะเบียนเป็นการท้าทายในสนามแบบประลองตัวต่อตัว ผู้ฝึกหัดทุกคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และยังไม่ได้เข้าร่วมนิกายสามารถเข้าสู่สนามประลองและยอมรับการท้าทายแบบตัวต่อตัวจากผู้อื่นได้ ผู้ชนะสามารถเลือกนิกายที่ต้องการเข้าร่วมได้ ปรมาจารย์แห่งนิกายจะตัดสินใจว่าผู้ชนะสามารถเข้าร่วมได้หรือเปล่า โดยพิจารณาจากผลงานของผู้ชนะ ข้าชื่อลู่เหอ เป็นบุตรชายคนที่สามของตระกูลลู่ ช่วงนี้ข้าอารมณ์ไม่ดี ใครก็ตามที่อยากจะมาเรื่องข้า เชิญเลย
ลู่เหอ บุตรคนที่สามของตระกูลลู่
พวกเขาบอกว่าทายาทคนที่สองของตระกูลลู่ถูกคนอื่นแทงตายอย่างไม่คาดคิด ไม่แปลกใจเลยที่ทายาทคนที่สามของตระกูลลู่จะรู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะ ไม่ใช่แค่ทายาทคนที่สองของตระกูลลู่เท่านั้นที่ได้ยินมานะ ทายาทคนที่สองของตระกูลชินก็เสียชีวิตอย่างไม่คาดคิดเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว ทุกคนก็บอกว่าคุณหนูใหญ่ตระกูลชินนะชินเนียนเนียนน่ะกลับมาแก้แค้นแล้วลากวิญญาณของพวกเขาสองคนลงไปสู่อนรกขั้นอเวจีที่สิบแปดเลยทีเดียว บอกว่าจะลากคนที่เคยรังแกคุณหนูใหญ่จากสองตระกูลนี้ลงไปสู่นรกให้ยมบาลลงโทษให้หมด จริงเหรอ
และยังจะมีใครไม่รู้เรื่องอีกเหรอทั้งเมืองลั่วหยุนรู้กันหมดแล้ว
นี่ไงข่าวลือที่ใกล้เคียงความจริงที่สุด เยี่ยม
เสี่ยวตุงจากหมู่บ้านจิงจีปู่ได้คำชี้แนะ โอ้ ก็แค่คนต่ำต้อยจากชนบทนี่เอง พอดีเลย จะได้ลองของเล่นใหม่ของข้าดูหน่อย พิษหมอไฟลุก เออ โอ้ยแย่แล้วนี่มันแค่การแข่งขันคัดเลือกเข้าโรงเรียนจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ยังไงกันมันผิดกฎแล้วนะ และและวิชากังฟูที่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 เขาใช้มันดูชั่วร้ายมาก สำหรับเด็กวัยแค่นี้จะมาฝึกฝนวิชากังฟูแบบนี้ได้ยังไงอะ
ไอ้บ้าคนเลวแบบนี้มันฆ่าคนได้อย่างง่ายได้ แล้วไม่มีใครทำอะไรมันได้เหรือเนี่ย
ปกติแล้วการแข่งขันต่อสู้มักจะไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้แต่แต่แต่กฎของประเทศจริงคือเพียงแค่ขึ้นไปบนเวทีไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีอะไรก็เหมือนกับการเซ็นสัญญาว่ายอมรับความเสี่ยงที่จะตาย ระวังไว้นะนี่นายกล้า มีอะไรเด้อท่านเจ้าเมือง ข้าก็แค่ฆ่าชาวนาที่มาจากหมู่บ้านแค่นั้นเองไม่จะต้องใส่ใจอะไรมากมายเลยนี่ ก็แค่ตายบนเวทีไม่ตายก็ต้องตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ